สวัสดีครับผม Jord Seaman นี่ <laughs> วันนี้ผมจะแนะนำหรือเรียกว่ารีวิวนะคือสมาชิกหลายคนทุกๆคนก็อยากจะดูเรือลำนี้ว่าผมจะมีอะไรบ้างของเรือลำนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะแนะนำตั้งแต่ภายนอกไปหาภายในจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับดูจากภายนอกก่อนนะครับภายนอกนี่นะครับจากเริ่มต้นเอาเป็นจากหัวจรดท้ายเลยนะครับนี่เป็นเรือสิบแปดฟุตนะครับ ท้องก็วีนะนี่อันนี้ก็เป็นเทรลเลอร์ที่ผม ห <laughs> มายมั่นไว้ว่าจะเอามาใช้ส่วนตัวแล้วก็คงทนยาวหน่อยนะครับของอัพเบดนะครับภายนอกนี่ก็คือหัวเรือนะครับหัวเรือตั้งแต่ตรงหัวเลย นะครับ นี่ก็คือ roller นะผมกลึงมาเองใช้กับสมอเวลาลากนะครับ ส่วนสีของเรือนะเป็นเรือสิบแปดฟุตสีของเรือเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผม paint เองนะครับ paint เองนะดูภายนอกกันเต็มๆอีกทีนะครับ นี่ก็อันนี้เครื่องช่วยนะครับเป็นสมอที่ ที่สามารถล็อกล็อกเป้านะครับเป็นสมอที่แบบใช้ นอดอะดาวเทียมบนฟ้าล็อกว่าเราอยู่ตรงไหนล็อกเป้าตรงนั้นแล้วนิ่งเลยครับเป็นสมอที่นิ่งนะครับก็คือเป็นคาเครนของกามินนะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัทเนปเกียร์กามินนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นมอเตอร์ trolling ที่สุดยอดของยุคนี้แล้วนะครับผมใช้นี่ตัวตัวท็อปก็คือใช้ตัวท็อปเพราะว่าผมใช้สองลำอ้าวเรามาว่าภายนอกให้จบกันเลยส่วนตรงนี้จะได้ดูด้านหลังตรงนี้ก็คือความสูงนะครับความสูงเนี่ยตรงนี้แปดสิบเซนซึ่งได้มาตรฐานนะครับอันนี้เทรลเลอร์ก็เหยียบขึ้นได้นะครับเหยียบได้โอเคมาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ เออข้างหลัง นี่ก็คือแพลตฟอร์มที่เราออกมาใช้ท้ายเรือนะครับแพลตฟอร์มมีทั้งสองด้านด้านโน้นด้วยนะครับที่ติดบันไดแล้วก็นี่ก็เป็นกาดสำหรับ transducer หรือหัวแร่หัวแร่นะครับหัวแร่ ตัวนี้ก็คือ เหมือน sounder ฮะตัวยิง sounder สะท้อนกาดก้ากันชน กันชนนะกันน้ำกระเซ็นขึ้นมาบนนี้โอเค ลำนี้ผมให้แรงม้าที่เก้าสิบของ Suzuki ตัวใหม่นะครับ Suzuki ดี เอฟ เก้าสิบ ตัวใหม่ อ่ะตัวนี้ก็คือรุ่น A ปกตินะคือใบพัดหมุนขวานะครับอันนี้หมุนไม่ได้เพราะผมใส่ cover ไว้เวลาลากเรือ Transom transom ยี่สิบห้านิ้วเหมาะกับเรือทะเลนะครับ อ่ะชี้ให้จุดตรงนี้ก่อน อันนี้ก็คือที่กรองดักน้ำเป็นปั๊มดูดเข้าห้องเหยื่อเป็นนะ นี่ห้องเหยื่อเป็น อันนี้ก็เป็นการลักน้ำนะครับ เข้าห้องเหยื่อเป็นเหมือนกัน เวลาเรือวิ่งนะ เป็นสองระบบถ่ายน้ำออกน้ำวนสองระบบน้ำออกนี้ อันนี้ก็ <laughs> บันได บันไดก็ขึ้นลงได้สะดวกนะฮะ เวลาเรือวิ่งก็จะอยู่อย่างนี้ นะ เวลาใช้งานก็อยู่นี้เวลาผมออกไปดำน้ำขึ้นมาจากน้ำขึ้นบันไดได้สบายนะ มีราวจับที่แข็งแรงนะ ส่วนภายนอกไม่มีอะไรนะครับ มีราวรอบ รอบอันนี้มีราว เวลาออกมาทำธุระท้ายเรืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็แข็งแรงหน่อย จะได้ยืนแบบไม่เซ มีราวรอบตัวนะครับลำนี้ก็เหมาะที่จะใช้ส่วนตัวมากกว่า ผมทำมากรณีพิเศษของเรือลำนี้ก็คือกว้างเป็นพิเศษนะแคมปิ้งได้บนเรือนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะไปดูข้างบนกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง นะ อันนี้ก็สัญญาณไฟอ่าดูกันก่อนสัญญาณไฟตัวนี้ถ่ายจากตรงนี้ดีกว่า ไฟแดงไฟเขียวอยู่ฝั่งโน้นนะครับอ่ะไปดูข้างบนกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค นี่ก็บันได อ่ะเราถอดรองเท้าหน่อยนะครับ ปีนขึ้นไปกันหน่อย <laughs> นะครับโอเค นะดูกว้างขวาง <laughs> เป็นเรือที่ผมดีไซน์ขึ้นมาตัวเองโอเคมาดูที่หัวเรือกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะ นะครับเห็นไหมครับผมยืนตรงนี้สบายยืนพิงไม่เสียวนะครับอันนี้ก็กว้างขวางตรงนี้เคยน้องเคยนอนนะตรงเนี้ยผมไปทริปปลาม้าที่บางปะกงน้องก็นอนตรงนี้ได้นะอาจะไปพาดตรงโน้นแล้วหัวมานี่ถ้าถือว่าหัวไปโน่นขามานี่ก็ได้แล้วแต่ตรงนี้นอนได้นะครับแล้วก็เราสามารถนะจับปรับอะไรตุงแต่งแม้กระทั่งเหยียบอะไรเงี้ยมันก็มีราวให้จับประคองอะไรได้เพื่อยก อ่าฮะโอเคเรามาดูตรงนี้หน่อย นะที่แรกที่ผมอยากให้ดูอ้าวห้องนี้มาฉายดู นะ เป็นห้องสมอนะครับอ้าวผมพูดถึงสมอหน่อย สมอตัวนี้เป็นสมอลาตินนะครับนี่สมอลาติน ก็จากอินทรีการช่างนะครับสมอตัวนี้สวยมากนะแล้วก็ปลายนี่คมมากจิกเลยทีเดียวอยู่เรามีโซ่ด้วยนะทีเดียวอยู่แล้วก็องศานี่แน่นอนมากผมใช้มา สองสาม ตัวแล้วตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่สวยงามเพราะเป็นสแตนเลสห้ากิโลเหมาะกับเรือลำนี้มากนะลาตินจากอินทรีการช่างอยู่สัตหีบนะครับโอเคอันนี้สวยมากห้องนี้ใหญ่นะครับห้องสมอนี่ยังเก็บของได้อีกใส่ลูกบอลลูกบวบอะไรได้นะครับหรือชูชีพก็ได้นะครับ ห้องที่สอง ห้องที่สองโอ้เป็นห้องว่างเปล่าใส่อะไรก็ได้เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเนรมิตได้มีใส่อะไรบ้างนะครับ อ่า เอ๊มาแล้วนะครับถังน้ำมันสำรองสองถังนะครับแล้วก็ฝาก็ปิดได้ยังใส่อย่างอื่นได้อีกนะที่ยังกว้างเหลือเฟือนะครับอ้าวต่อมา ต่อมาห้องนี้ ห้องนี้ก็นี่เก็บของได้เยอะเลยนะครับ นะกันกระแทกนะผมใช้ยาง อี วี เอ นี่กันกระแทกสบายมากเลยนะครับอ่าหนึ่งห้องนะครับ อ่าช่องนี้ก็คือนะใส่แบตเตอรี่แบตเตอรี่สามสิบหกโวลต์นะครับ ใช้กับมอเตอร์ trolling ตัวนี้ร้อยปอนด์นะครับอ่าสามสิบหกโวลต์ร้อยกว่าแอมป์อันนี้ก็ที่เก็บสัมภาระได้เยอะนะครับใส่เสื้อชูชีพใส่เชือกใส่อะไรจุกจิกจุกจิกนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันนี่ก็คือ ร้อยลิตรสบายสบายนะ overload ได้ถึงร้อยสิบลิตรนะถังน้ำมันเนี่ยนี่นะท้องลึกจนถึงท้องเรือนู่นนะครับ นะครับ มีข้าวของเก็บเยอะแยะเลยในนี้สบายสบายโอเคเดี๋ยวตรงนี้ นอกจากกราบเรือที่กว้างแล้วมีที่เก็บของแล้วพื้นที่กว้างขวางแล้วนะครับดูกันนะครับเฉพาะตรงนี้ทำอะไรได้บ้างนะ นะตรงนี้กว้างขวางยังไงนะครับผมก็เนี่ย นอนได้สองคนสบายเลยนะครับเนี่ย <laughs> นอนตรงโน้นอีกที่นะครับเห็นไหมครับแล้วผมก็ <laughs> นอนเลยครับ สบายเลยจ๊อบ <laughs> นี่นอนสบายเลยนะหัวยังมีสเปซเหลือที่หัวที่เท้านะกลิ้งได้ม้วนได้ตรงนี้ได้คนนะครับหรือวางของวางสัมภาระอะไรได้นะครับตอนนี้ก็ถือว่านอนได้พับเก็บโอเคพับเก็บนะ เก็บเก็บที่นอน ปุ๊บปุ๊บมือเดียว แล้วก็เปิด อ่าใส่เป็นในนี้เลย สบายนะครับเห็นไหมครับแล้วเข้าไปปิดเก็บโอเค ตรงนี้ผมก็วางถังได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวพิเศษเนรมิตปิ้งเป็นเตียงให้ดูนะครับ ถังร้อยยี่สิบฟุตของโคแมนเห็นไหมครับเข้าลงล็อกพอดีเลยเป็นที่นั่งได้ด้วยแล้วก็ใช้ในประโยชน์ใช้สอยได้หลายอย่างนะครับเห็นยังเอาละครับ อ่า อ่าเห็นยัง เห็นยังครับทุกคนนะเห็นยังทุกคน นี่เห็นไหม เตียงมาแล้วเตียงมาแล้วก็คือจอร์จก็นอนได้สบายเลย ฮะ เตียงสนามเนี่ยนะ นี่ก็ถ้าถือว่าเป็นเตียงที่มาตรฐานนะเตียงสนามแล้วเราก็นอนแคมปิ้งบนเรือได้ ได้สบายเลยนะครับดูนะฮะเห็นไหม นี่ก็เตียงที่แบบอเนกประสงค์อีกแล้ว จากที่นอนที่หัวเรือนะครับ <laughs> จากจากที่ผมนอนตรงหัวเรือสองคนนะมีเตียงตรงนี้ได้อีกเตียงนะครับนอนได้สบายเอาหมอนเอาผ้านวมผ้าห่มมาผมได้เลยนะครับถุงนอนอะไรมาใช้ได้เลยเอามาดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก็คืออ่าเป็นคอนโซลที่บังคับมีพวงมาลัย นะฮะคอนโซลบังคับคันเร่งคันเกียร์อะไรอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่เป็นเกจดิจิตอลแล้วนะครับนะดิจิตอล อันนี้ก็เป็นการมิน การมินรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์หน่อยนะเดี๋ยวได้เปิดนี่สวิตช์นะครับ มาตรงนี้ก็ให้ดูเลยนี่ ที่ท้ายเรือมีแบตเตอรี่สองลูกนะครับสิบสองโวลต์สองลูกลูกละเจ็ดสิบแอมป์มีสวิตช์ตัดลูกที่หนึ่งลูกที่สองแล้วก็ใช้รวมกันนะครับมีคัตเอาท์บวกลบอยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งแข็งแรงนะครับไม่ให้ไหลมาข้างนอกให้ เวลาเรือวิ่งหรือกระแทกให้ล็อกอยู่กับที่นะครับ อ่ะ สมบูรณ์แบบแข็งแรงนะครับ เหมาะที่จะใช้เรือทะเลและน้ำจืดพักผ่อนนอนแคมปิ้งบนเรือได้สบายเอาละครับเปิดสวิตช์แล้วเราก็มาเปิดการมินดูหน่อยสิ อ่ามาแล้วเห็นไหมครับ มาแล้ว อ่าเห็นไหมครับมาแล้วนะอันนี้ก็มาแล้วแล้วก็ยอมรับเสียหน่อยมาแล้วครับนี่ตำแหน่งเรืออยู่ที่หน้าอู่ผมเองแผนที่กรุงเทพเลยนะครับ อ่าลงหมายแล้วครับ นะครับหมายปลาผมก็มีแต่ที่อ่าวไทยอะปลาจานนะครับปลาจานเห็นไหมครับแผนที่อ่าวไทยแล้วเราก็ไปถ้าดู sounder ด้วยก็ กดมานี่ combo combo แล้วมาตัวนี้ง่ายดีตัวแรก กดโป้งอ่ามันก็มี sounder ด้านขวามือ นะข้างขวามือตอนนี้ก็เอ่อมันเช็คอะไรไม่ได้อยู่บนพื้นดินนะครับหรือเราจะให้ดูเป็นการเดินเรือก็ได้เดินเรืออย่างเดียวนะเอ่อ แผนที่เดินเรือ อ่าเรามาแผนที่เดินเรือเลยก็ได้อ่ะ นี่แผนที่เดินเรือนี่ก็คืออ่าวไทย แผนที่เอ่อเป็นเอ่อของ จี พี เอส ตัวนี้ของ Garmin นะ Blue Chart สามแล้วนะมีแผนที่ฝั่งอันดามันแผนที่ของเรานะเนี่ยไอ้ขอบข่ายของการเดินเรือเนี่ยฝั่งอันดามันและอ่าวไทยนะเราเดินได้จนถึงเขตมาเลเซียตรงนี้ก็เข้ามหาสมุทรอินเดียนะหรือฝั่งอันดามันเนี่ยเราก็สามารถที่ทำงานได้มีแผนที่ให้เราดูหมดนะครับแล้วหน้าหลักก็เวลาเราจะเดินเรืออ๋อตัวนี้ก็สามารถมาดูที่ ความเร็ว ของเรือกินน้ำมันน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยได้หมดนะครับ นะฮะหาตำแหน่งอะไรเนี่ยลองดูเนี่ยมีอะไรบ้างนะอุณหภูมิอะไรต่ออะไรเนี่ยได้หมดนะครับเนี่ยเช็คได้หมดเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าเกจดิจิตอลอะไรก็เช็คตรงกับตรงนี้เลยนะขึ้นมาตรงกันถ้าเรือวิ่งนี่เห็นชัดเจนนะครับอันนี้ผมให้ดูเป็นไกด์ๆคร่าวๆนะว่าตอนนี้เราต่อจากเครื่องยนต์เข้ามาดูตรงนี้ได้ดูตรงนี้ได้นะทุกอย่างเช็คมาที่นี่ได้นะครับนะอันนี้ก็คือ นะที่ เสียบชาร์จอะไรได้นะที่จุดบุหรี่เนี่ยชาร์จเพื่อใช้สปอตไลท์หรือว่าชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะสปอตไลท์ก็นะเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูปุ๊บ นะนี่แล้วก็ปุ๊บ อ่า โอเคนะครับ อ่า <laughs> ดูหน้าผมสว่างเลยอ่า โอเคนะฉายอะไรได้เลย นะสปอตไลท์ฉายไปข้างหน้าเลยไปโน่นได้เลยเลยไกลๆเลย โอเคนะเอสปอตไลท์ส่วนตรงนี้ก็คือใช้ชาร์จโทรศัพท์นะ นะอันนี้ก็คือสวิตช์ ของปั๊มน้ำ auto และ manual นะครับปั๊มน้ำท้องเรืออันนี้ก็ เป็น timer ของห้องเหยื่อเป็นนะครับนี่ดิจิตอลทุกอย่างครบ นะครับอันนี้ก็กระจุกกระจิกอันนี้ไฟฉายนะครับไฟฉายโอเคนะใส่อะไรกระจุกกระจิกได้ อ่า อ่าใส่ไปในนี้นะวางแก้วน้ำอะไรได้นะครับอันนี้ก็วางโน่นนี่นั่นวางโทรศัพท์อะไรได้อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ที่หนีบ flysheet เวลาติดตั้ง flysheet รอบลำตัวนี้เป็นตัวหนีบนะครับอ่า หลายๆตัวนะครับนี่ก็คือหน้าปัดคอนโซลทุกอย่างพวงมาลัย power หมุนได้สบายนะครับนุ่มนวลอันนี้ของ C Star Power นะครับ อันนี้ก็คือ control คันเร่งเข้าเกียร์อะไรอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนี่ก็คือลักษณะที่แบบสมบูรณ์แบบของคอนโซลนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ อ่าส่วนนี้ก็คือ ไฟ นะครับไฟที่กราบเรือนะไฟที่กราบเรือรอบเลยนะครับไฟที่กราบเรือเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ตรงไฟกราบเรือให้ดูหน่อยนะครับ อ่าติดแล้วนะครับนี่ไฟ แอล อี ดี นะรอบลำเรือเลยนะครับเป็นไฟสวยงาม นะเป็นไฟแสงสว่างเวลากลางคืนให้เราใช้ภายใน cabin นะครับทำให้เราทำงานสะดวกภายใน cabin ยามค่ำคืนนะครับโดยไม่มีแสงออกไปข้างนอกนะครับ นะเห็นไหมครับ แจ่มเลย <laughs> มีรอบนะครับ นะนอกจากไฟข้างบนตรงนี้แล้วมีไฟตรงนี้ด้วยไฟข้างบนนี้ก็นะท้ายเรือก็มีนะครับนี่ โอเคผมเปิดให้ดูดีกว่า บนปุ๊บอ่าโอเค อ่าโอเค เเห็นหมดแล้วทีนี้ไฟผมให้เปิดให้ดูหมดนะครับ เห็นนะครับ <laughs> โอเค ตอนเรือวิ่งเนี่ยยืนขับก็ได้นะครับนั่งขับก็ได้นะมันก็เหมาะในการที่จะยืนเนี่ยยืนก็พอดีนะฮะจะนั่งก็พอดีนะครับนั่งก็คันร่องคันเร่งก็พอดีหมดก็คือเหมาะกับการใช้เรือนะตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของยาวเลยอันนี้เชือกไว้ผูกอะไรท้ายเรือหน้าหัวเรือมีเชือกท้ายเรือมีเชือกพร้อมนะครับเอ่อเราสามารถติดไอ้พวกนี้ไว้ ผูกกับถังอะไรต่างๆนะด้านหัวก็มีนะครับนี่นะรอบๆนี่เรามีสายแบตเตอรี่ก็ลงด้านนั้นเรียบร้อย นะผมไปดูรอบๆอีกหน่อยนะ รอบๆตรงนี้ก็คือ เวลาทำกับข้าวหรือทำกิจกรรมท้ายเรือนะครับตรงนี้ก็เก็บมีดเก็บของเก็บอะไรหลายๆอย่างได้นะ ช่องเก็บอ่าโอเคนะครับส่วนนี้ก็เป็นอ่าเขียงถอดได้นะเวลาเราบางทีเราถอดไปทำตรงโน้นด้วยนะทำตรงนี้ด้วยได้หมดนะครับมีดที่ใช้ทำนะเก็บไว้อย่างนี้ได้สบายนะมีสองช่องนี้ก็เก็บได้อีกช่องนะครับเสียบได้นะไม่ว่าจะอะไรก็มาเสียบได้ส่วนตรงนี้ก็คือที่เก็บของกระจุกกระจิกนะครับ อ่ะโอเค ตรงนี้ก็อ้อนอกจากเขียงแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นปั๊มที่เอาน้ำเค็มนะน้ำเค็มหรือน้ำจืดตามเขื่อนอะไรขึ้นมาใช้ได้นะใช้ปั๊มตรงนี้ใช้ได้ฉีดล้างเรือล้างโน่นล้างนี้ได้ปั๊มนี้นะหรือชำระอย่างอื่นได้อันนี้ก็มาด้านนี้นะครับ อ่ะเปิดมาดูหน่อยครับข้างในมีอะไรบ้าง มีกรองน้ำจืดนะครับกรองน้ำจืดปั๊มน้ำจืดแหน่กรองนะปั๊มน้ำจืดแล้วก็มีกรองดักน้ำเบนซินนะครับอันนี้ก็เพื่อให้น้ำมันสะอาดไม่มีน้ำเข้าไปเจือปนนะดักผงได้นิดหน่อยแล้วก็มีกรองดักผงในตัวเครื่องอีกอันนี้ก็เป็นลูกบีบนะครับอ่าลูกบีบอันนี้ก็คือลูกบีบน้ำมันนะลูกบีบน้ำมันนี่มาอยู่ในนี้ก็สร้างความเอ่อเรียบร้อยสวยงามไม่เกะกะข้างนอกนะครับนะอันนี้ก็เก็บอย่างอื่นได้เองนะที่เข้าไปอยู่ระบบแห้งนะครับข้างในนี้โอเคนี่คือน้ำจืดนะครับถังน้ำจืดร้อยร้อยสิบลิตรนะครับสบายเลยสำหรับสองหรือสามคนไปแคมปิ้งสักคืนนี่นอนสบายเลยอาบน้ำสบายชำระร่างกายหายห่วงนะครับเห็นไหมครับหัวก็ปรับ ปรับได้หลายหลายแบบนะครับปรับตรงนี้ นะปรับแล้วก็ อ่าอย่างนี้นะครับโอเคพอประมาณ อ่าตรงนี้ก็เป็นดับเพลิงดับเพลิงนะครับอ๋อให้ดูห้องเหยื่อเป็นหน่อยครับ นี่ห้องเหยื่อเป็นนะครับเป็นน้ำวนสองระบบน้ำออกมานี่เป็นหัวปั๊มนะครับหัวปั๊มหัวออกซิเจนหัวปั๊มสองหัวเห็นยังนะครับเห็นนะครับนะเห็นนะครับอ่าโอเคอันนี้ผมว่าจะเปิดให้ดูนะช่องข้างหลังก็มีปั๊มเนี่ยพันร้อยกับห้าร้อยแกลลอนต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็นี่สวิตช์ auto ของพันร้อยซึ่งสามารถที่จะ ระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วนะครับมีทั้ง auto ทั้ง manual นี้ก็นะสมบูรณ์นะครับนะ เนี่ยก็คือให้เห็นว่า ใช้งานได้นะครับมีไฟด้วยนะ ถ้ามีไฟก็คือแบบ Navigator Light ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเห็นไหมครับมีไฟ ให้เห็นสบายใช้งานท้ายเรือกลางคืนกลางค่ำเนี่ย เรือวิ่งหรือว่าลากเรือตอนบนถนนก็เปิดใช้ได้นะครับ โอเค ส่วนหลังคาก็มีชุดหนึ่งนี่อันนี้ นะครับอันนี้ อีกชุดหนึ่งก็ ใช้งานคล้ายกันเหมือนกันนี่ก็ปรับได้นะสมมุติว่าผมปรับลงมาเงี้ย ได้อย่างงี้ปุ๊บเนี่ยเราใช้งานนี่มีสองชุดตรงนี้ใช้งานภายในเก๋งอีกนะฮะเราใช้งานภายในเก๋งได้อีก ถ้าเราปรับมางี้หมายความหลังคาผมจะวาง SUP board ได้เลยนะ SUP board วางบนหลังคายาวๆแล้วก็ไปใช้ออก touring ได้ <laughs> หลังคาหลังคาพับเก็บได้ก็กางได้แล้วก็ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยเรามีผ้า flysheet คลุมหลังคาคลุมเรือทั้งลำแล้วเราก็นอนอยู่บนเรือได้สบายไม่เปียกนะครับเนี่ยหลังคาเนี่ยเราพับเก็บเวลาเรือวิ่งแล้วเราก็กางหลังคาทุกคนก็เห็นแล้วสี่เสาง่ายๆนะครับ กางหลังคาให้ดูนะครับ อ่า หลังคาเราก็กางง่ายๆนะครับอ่าเนี่ยกางแล้ว นะ นะครับล็อกให้ดูก่อนชั่วคราวนะครับชั่วคราว <laughs> นะเสร็จแล้วผมก็เปิดเอาร่มมา นี่มีร่มนะครับ ร่ม <laughs> นี่คือนี่ปักร่มนะครับปักร่มก็ นี่มีร่มนะนั่งเก้าอี้สบายนะครับ โอเคนะครับเห็นนะครับ <laughs> นะหลังคากลางผ้าใบแถมมีร่มอีกเห็นนะครับทุกคน เห็นนะครับ นี่นี่ร่มนะครับถ้าใจดีเราก็มีเชือกนะขึงซ้ายขวา ขึงซ้ายขวาทำให้ร่มเนี่ยโดนลมไม่ไปไหนนะครับอันนี้ก็ปรับสูงต่ำได้นะครับเนี่ยปรับสูงต่ำได้นะเรา สไลด์ได้ตรงนี้ก็เท่ากับว่า นะนั่งได้สบายแล้วอยู่ใต้ร่มเงา <laughs> นะครับเห็นนะครับอย่างเป็นอย่างนี้ <laughs> ดู หลังคาอะไรเรียบร้อย ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ เรือลำนี้ เอาแล้วผมจะเก็บเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ <laughs> เป็นเก้าอี้สนามปิกนิกเนี่ยแหละแต่ว่าเวลาเราตกปลาบางทีก็นั่งให้มันสบายนะมีทั้งหมดสามชุดนะ นะมาก็นั่งได้สบายนะนั่งแล้วก็เออโอเคเห็นไหมครับ <laughs> ตกปลาได้สบายหรือนั่งกินข้าวทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ตรงนี้นอกจากวางเตียงและวางถังได้หนึ่งหรือสองใบนะครับสมมติว่าผมไปตกปลาไปเช้ากับเย็นไปตกปลาจานโดยไม่ค้างคืนเอาถังปลาจะนอนก็เอาถังขึ้นมาไว้บนหัวเรือก็ได้นะครับถังพวกนี้มันโยกย้ายได้หมดเนี่ยครับ นะ อ่าสมมติว่าผมจะโยกย้ายถังนี้ ไปวางไว้บนหัวเรือโน่น เนี่ย นี่ก็ได้เห็นไหมครับผมวางไว้บนหัวเรือเรียบร้อยเอาเชือกผูกซ้ายขวาล็อกไว้ตรงนี้ใช้พื้นที่ได้นะมีวางเก้าอี้นั่งกินข้าวสัมมนาเอ่อประชุมย่อยกลางทะเลได้เลยนะตั้งวงได้เลยเนี่ยนะครับเห็นไหมครับส่วนตรงนี้ก็ว่างแล้ว วางนอนได้ วางถังปลาได้อีกสองถังเลยตรงเนี้ยนะสองถังถ้าเราไม่นอนค้างคืนเราวางถังปลาถ้าค้างคืนก็เก็บถังวางตรงไหนก็ได้เพื่อให้จับที่นอนได้ได้สักสามคนเรือลำนี้เหมาะสามคนนะครับ <laughs> อ่าส่วนป้อมนี้ก็เป็นป้อมที่ผมดีไซน์ขึ้นมาเองนะ เห็นไหมครับว่าอเนกประสงค์ ของเรือลำนี้ครบ ทุกอย่างนะครับอันนี้ก็เก้าอี้ ถุงเก้าอี้นะครับ ถังน้ำแข็งก็ ลากมาไว้ที่เดิมเนี่ยถ้าเราวางถังตรงเนี้ยสองใบได้นะเป็นเตียงนอนได้เหมือนกันถ้าเราวางถังเนี่ย นะถังปลาสองใบวางนี้ก็นอนบนนี้ได้อีกเหมือนกันตรงนี้เดี๋ยวผมก็เก็บเข้าที่เข้าทางคือใส่ถุงแล้วก็ ใส่ที่นี้ได้เลยฟุบลงไปเลยนะปุ๊บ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 โอเค นะครับ โอเคเก้าอี้นี่ถอดเก็บได้เมื่อเราจะ ใช้สอยพื้นที่อะไรเนี่ยถอดเก็บได้แค่แค่หมุนตรงนี้นะก็ถอดเก็บได้เลยหรือว่าผมเนี่ยผมจะถอดเก้าอี้ดูนะถอดแล้วเก็บไปได้เลยขาเขอถอดได้หมดนะถอดได้เผื่อเราใช้พื้นที่อย่างอื่นนะครับโอเคตรงนี้ก็เดี๋ยวก็มีที่ปักคันเยอะนะครับนี่ปักคันท้ายเรือนะครับปักคันข้างเรือที่พักเหยื่อหรือว่าใส่แก้วเครื่องดื่มขวดเครื่องดื่มได้เลยนะที่ปักคันก็มีรอบนะครับนั่นด้านกลางเรือหัวเรือท้ายเรือเรามีนะครับที่ปักคันอันนี้ก็มีสองจุดนะครับนี่หนึ่งจุดนะครับแล้วก็มีที่พักเหยื่อด้วยมีแก้ววางพักแก้วอะไรเงี้ยนะท้ายเรือนี่ก็อีกหนึ่งจุดนะครับ อันนี้อีกสี่นะครับหนึ่งสองอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเชือกรัดผมของผมหนึ่งสองสามสี่นะก็ที่ประคันตอนนี้ก็ ห้าหก สิบชุดนะครับสิบชุดก็ถือว่าพอแล้วสำหรับสามคนเราไปอันนี้ก็พักมีที่เก็บของครบแล้วนะครับอ่า ดูอีกทีนะครับเก้าอี้นั่งแบบนี้นะครับนั่งขับเรือสบายนะครับยืนขับก็สบายครับนะหมุนไปรอบตัววางขาอเนกประสงค์กินกาแฟสบายครับเห็นไหมครับโอ้โหสุดยอด เอาละครับถ้ายังไงก็ประมาณนี้นะครับทั้งภายนอกภายในประโยชน์ใช้สอยของเรือลำนี้ก็ถือว่า ครบ สมบูรณ์สำหรับ เรือที่ผมใช้ส่วนตัวหรือใครๆสนใจแบบนี้ก็ทักมาคุยได้นะแต่ว่าช้าหน่อยเพราะผมชอบเที่ยวมากกว่าทำเรือขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ